สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ สรุปข่าวตลาดนักเตะในวันนี้นะครับ ช่วง สองทุ่มตรงนะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วันนี้ผมมาเย็นนิดนึงนะครับ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวตลาดนักเตะในวันนี้เนี่ยผมเอาข่าวช่วงเย็นนะครับ ก็มีข่าวอัปเดตใหม่นะครับ เรื่องราวของอนาคตของแกเรตเบลนะครับว่าซีดานนะครับพร้อมขายนะครับแจ้งให้กับสโมสรเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าจะขายแกเรตเบลนะครับ เสียเงินก็ต้องขายนะครับ เพราะว่า หลายสาเหตุนะครับ แต่สาเหตุใหญ่ๆผมเลือกเชื่อว่าเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ในเวลานี้เนี่ยก็อย่างที่เราทราบผลกันนะครับ ว่าเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาเนี่ย มันห่างกันเลยนะครับ ห่างจริงๆนะครับ ก็แฟนแมนยูรู้ดีนะครับ และควรจะทำอะไรหลังจากนี้นะครับ ก็เป็นการ list ซื้อตัวมากกว่านะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวกันช่วงเย็นนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เป็นข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเลยนะครับ ในซัมเมอร์นี้นะครับ list ของโอเลกุนาโซชาเนี่ยมันก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ คือเป็นตัวเต็งๆทั้งเลยนะครับ ที่จะได้ตัวนะครับ ในดีลที่หนึ่งนะครับ เป็นดีลของคูลิบารีนะครับ ดีลที่สองเนี่ยน่าจะเป็นวารานนะครับ เฉพาะสองดีลนี้ฟาดไปเกือบสองร้อยล้านปอนด์นะครับ และดีลที่สามนี่เป็นซาอุนิเกสนะครับ ประมาณ ผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับอารันวันบิซาก้านี่สี่สิบล้านปอนด์แล้วก็ดิแคไลส์นะครับห้าสิบล้านปอนด์และเจอร์ซันโชเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ ก็อันนี้เป็นดีล list นะครับหกตำแหน่งหกคนนะครับ ถือว่าน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ ใช้ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าบอร์ดบริหารของแมนยูต้องคิดหนักเลยนะครับ กับหกดีลนี้นะครับ มันเป็นเงินที่สูงมากนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ข่าวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่กำลังนะครับ ใช้คำว่ากำลังดีกว่านะครับ ก็อยากจะเซ็นสัญญากับจูเลียนวีเกลนะครับ จูเลียนวีเกลนะครับ พูดออกเสียงผิดนะครับ จูเลียนวีเกลนะครับ ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ของดอร์ทมุนด์นะครับ ในส่วนของเฟอร์นันดินโญ่นี่ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของเขานะครับ เพราะว่าการบาดเจ็บ ผมใช้คำว่าเรื้อรังดีกว่านะครับ หายนัดนึงเนี่ย อีกนัดนึงก็พักยาวนะครับจูเลียนวีเกลนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้นะครับ ด้วยค่าตัวเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดเผยที่หลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข่าวที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของอีเดนอาซานะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าอีเดนอาซาเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ ตัวแทนของอีเดนอาซาก็ไม่น่าจะใช่ใครนะครับ ก็เป็นเพื่อนทีมเก่าของลิวนั่นเองก็คือนิโคลัสเปเป้นะครับ ที่เชลซีจะเซ็นสัญญานะครับ แต่ต้องรอโทษอุทธรณ์ก่อนนะครับฟีฟ่าก็น่าจะผมเดานะครับ ผมเดาใจฟีฟ่าเนี่ย การโดนแบนอย่างเงี้ยมันก็มันทำให้มันติดขัดหมดนะครับ ผมเชื่อว่าฟีฟ่าจะผ่อนปลนนะครับ ก็รอฟีฟ่าประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับสำหรับโทษแบนของเชลซีในการซื้อนักเตะ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของซีดีซีดานนะครับได้เคลียร์อนาคตกับแกเรตเบลแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับว่าจบฤดูกาลนี้ ขายนะครับเอาแค่นี้พอชัดเจนตามนี้นะครับ ส่วนสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็อยากจะเซ็นสัญญากับอิคายกุโดกันนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยนะครับหลังจากที่อิคายกุโดกันนะครับออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ไม่เซ็นสัญญาใหม่กับแมนซิตี้แล้วนะครับว่า ผมไม่ได้ลงตัวจริงสม่ำเสมอนี่คือเหตุผลที่สำคัญเลยที่อิคายกุโดกันไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะเซ็นสัญญากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งตกเป็นข่าวมา สองสาม วันแล้วนะครับหก list เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับ สโมสรยูเวนตุสนะครับก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับซามูเอล อุมติตี้นะครับยูเวนตุสเองเมื่อคืนนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าบางทีเนี่ยเจอกับทีมพลังหนุ่มเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับการได้ซามูเอล อุมติตี้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็อายุแค่ยี่สิบห้านะครับก็อายุไม่เยอะก็น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีของยูเวนตุสนะครับสำหรับซามูเอล อุมติตี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข่าวนะครับที่น่าสนใจนะครับในดีลของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับบทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยไม่ย้ายมาพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ตกเป็นข่าวกับเชลซีในวันนี้ว่า ถ้าเชลซี พ้นโทษแบนนะครับเชลซีจะเซ็นสัญญากับคูตินโญ่นะครับก็รอลุ้นกันนะครับเพราะว่าคูตินโญ่เนี่ยมีคุณสมคุณสมบัติแบบอีเดนอาซาทุกประการนะครับ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับและสโมสรอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแมนซิตี้ด้วยนะครับก็สนใจนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับเดอะไวท์แม็กนิวนะครับมิดฟิลด์ของสโมสรเบอร์สลีย์นะครับก็รอดูกันซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนสโมสรเรเบติสนะครับก็เซ็นสัญญากับโจวานี่ลอสเซโลนะครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับพร้อมออปชั่นซื้อด้วยนะครับยี่สิบสองล้านยูโรนะครับก็ตามนี้ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับซึ่งเป็นสตาร์ดังของเรอัลมาดริดนะครับก็ตกเป็นข่าวนะครับว่าถ้ามันเกิดดีลการซื้อตัวของซาดิโอมาเน่นะครับเจอร์เกนคล็อปก็ขอเวนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยมาสลับกับมาเน่นะครับเชื่อว่ามาดริดไม่เอานะครับเพราะว่าเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับเขาเป็นดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดใน ทีมชาติบราซิลด้วยนะครับก็เชื่อว่ามาดริดไม่สนใจข้อเสนอนี้แน่นอนนะครับนี่ก็ทำให้เดอะคอปมีความสุขนะครับซาดิโอมาเน่นะครับก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับไม่สนใจที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเพราะเป้าหมายก็คือต้องการเป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับโจเซฟมาเรียเบลเตมิวนะครับในเวลานี้เนี่ยก็ออกมายืนยันอนาคตของฟิลิเป้คูตินโญ่แบบชัดเจนนะครับว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่บาร์เซโลนาจะขายคูตินโญ่นะครับก็รอช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าเชลซีน่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้คูตินโญ่ไปนะครับเพราะว่าในดีลนี้เนี่ยน่าจะได้เงินจากอาซาเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจที่เซ็นสัญญากับซามูเอลอุมติตี้นะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็ดูตามต่อไปนะครับส่วนสโมสรวูฟแฮมตันนะครับก็ตกเป็นข่าวนะครับพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าหนูของลิเวอร์พูลนะครับราฟาเอลคามาโชนะครับแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสนะครับซึ่งเป็นนักนักเตะรุ่น U ยู ยี่สิบเอ็ด ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคามาโชเองนะครับก็ระบายความทุกข์ในแอนฟิลด์นะครับผ่านทวิตเตอร์ของเขาเองนะครับซึ่งโจเกนคอปและเพื่อนร่วมทีมต่างๆไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับก็รอดูการซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับคามาโชกับวูฟแฮมตันนะครับส่วนอนาคตของมารุโซซารี่และอันโตนิโอคอนเต้นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมเนี่ยก็น่าจะไปอยู่กับโรม่านะครับก็หลังจากที่ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าเชลซีไม่ติด top four นะครับก็เชื่อว่านะครับทั้งสองคนโดนปลดแน่นอนนะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับว่าจะไปคุมโรม่าต่อนะครับส่วนเรื่องราวของเดนิสซัวเรสนะครับพูดกันแบบชัดเจนนะครับว่ายืมตัวมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่นะครับคาดว่านะครับเดนิสซัวเรสจะย้ายไปอยู่กับนาโปลีแทนนะครับเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยคงไม่รุ่งแน่นะครับแต่ยืมตัวมาเนี่ยซัมเมอร์นี้ต้องกลับบาร์เซโลนาก่อนและนาโปลีเนี่ยจะได้ตัวเดนิสซัวเรสไปนะครับส่วนข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ในอังกฤษในช่วงเย็นนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเอาเรื่องราวสำคัญดีกว่านะครับเรื่องราวสำคัญของหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของโปเชตติโน่นะครับก็เป็นตัวเต็งนะครับที่จะ คว้าตัวแลนเซซิยงไปในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับค่าฉีกสัญญาก็น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับโปเชตติโน่มีพลังดึงดูดเพียงพอที่จะดึงเซซิยงมาอยู่ด้วยนะครับ ส่วนแมตต์ลิชชี่นะครับซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรนิวคาสเซิลผมเองเนี่ยก็พูดผิดไปหลายครั้งนะครับแมตต์ลิชชี่เนี่ยเขาปรารถนาที่จะออกจากสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ไม่อยากจะอยู่อีกแล้วนะครับ ส่วนจูเลียนวีเกลนะครับก็ที่ตกเป็นข่าวกับแมนซิตี้นะครับค่าตัวเนี่ยถ้าจะย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองล้านปอนด์นะครับ ส่วนอัปเดตเรื่องราวของเกมยูโรปาลีกนิดนึงนะครับก็ตำรวจที่เมืองนาโปลีนะครับก็เตรียมกำลังแปดร้อยนายนะครับในการดูแลความปลอดภัยของแฟนอาร์เซนอลนะครับเพราะว่ากองเชียร์อาร์เซนอลในคืนนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปที่นาโปลีนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับกองเชียร์ที่เป็นอันธพาลจะมารับแขกเพียบนะครับประมาณนี้นะครับแปดร้อยนายนะครับไม่มันจะพอหรอครับแค่นี้นะครับ ก็อัปเดตเรื่องราวของนิกกี้บัตกับพอลสโคหน่อยนะครับนิกกี้บัตในเวลานี้นะครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาในการทำร้ายร่างกายนะครับส่วนพอลสโคเนี่ยก็มีปัญหากับ เอฟ เอ นะครับก็คือสหพันธ์ฟุตบอลอังกฤษนะครับก็มีมีคือมีปัญหากันมีเรื่องกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของราฟาเอลเบนิเตสนะครับเรื่องของการคุมทีมถาวรกับนิวคาสเซิลในเวลานี้เนี่ยยังเงียบนะครับก็เชื่อว่าอีกไม่นานนี้เบนิเตสจะตัดสินใจออกจากนิวคาสเซิลนะครับก็รอลุ้นกันดีกว่านะครับสำหรับ อนาคตของเบนิเตสนะครับ เป็นไงบ้างครับข่าวตลาดนักเตะในช่วงเย็นนี้นะครับก็ข่าวใหม่ๆจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของจูเลียนวิเกลนะครับที่ได้รับความสนใจจากแมนซิตี้นะครับยี่สิบสองล้านปอนด์นะครับแมนซิตี้จ่ายได้สบายนะครับส่วนอนาคตของเกเรตเบลเนี่ยมันก็ยังเป็นสุญญากาศเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าซีดานได้แจ้งไปยังกับเบลเรียบร้อยนะครับเคลียร์อนาคตเรียบร้อยนะครับว่าจะขายนะครับขายเบลแน่นอนนะครับแล้วก็คือเบลเนี่ยค่าเหนื่อยเยอะนะครับได้ก็ค่าตัวเนี่ยก็น่าจะเยอะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อนาคตของอุริกุนาโซชาในการปรับทัพต่างๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันรอดูกันในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับหก list ที่ผมพูดไปในบางทีมันอาจจะยังไม่พอก็ได้นะครับก็ขอให้รอในดีลต่างๆอีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ